What it really means to live life golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. Yeah.
RO Block 1 Roblox ฮะ เกมนี้เหมือนเคยลอง เดี๋ยวนะ เราลองแล้วเหรอ เพิ่งรู้จัก เดี๋ยวนะ เราเคยลองใช่ไหมเนี่ย ไม่แน่ใจ ซาตาน เดี๋ยวทำไมเราใส่แว่นดำซาตาน เราเจอซาตานแล้ว แกะสีดำ ซาตาน
มันได้แค่ห้านะ
สนุกมาก เอาติดอีก กูอ้วนเกินไปไหมเนี่ยเฮ้ยเพื่อน <laughs> อย่ามาใกล้กูได้ไหมกูขอร้องเรื่องของมันแล้วกันอะไรเนี่ย เดี๋ยว จะมาหาซาตาน กลับกลายเป็น เกมสุดหันษา สนุกมากชอบอ่ะ อะไรเนี่ย เอ้ย อะไรอะกระดูกเหรอ ฮะ แกตาลองเกตาลิงบอม ไอ้นั่นก็เกตาลิง ใช่ป่ะ เออ ใช่ป่ะ ไม่แน่ใจใช่ไหมนะ แต่ที่รู้น่าใช่ ฮะ บัว นี่บัวเหรอควาย ไอ้นี่อะไร โอ้โห โอ้โอ้แล้วกูเดินไหน อะไรนะ ฮะ หมา ด็อกกี้ตาย ไอ้นี่อะไรเนี่ย เอาเข้าได้ โอ้โห พง ปูให้กูเลย ให้กูนอนหรือไง ไล่อะไรเนี่ย บ้านลอยฟ้า ขึ้นไปยังไง เดี๋ยวนะ ขอดูผู้สร้างหน่อย
ช้าง ดูดซึมได้เพียง
ฮะ เอาบอกวัน คือ
ก็กลายเป็นก้อนฟางย่อยไปบ้าง
อะไรเนี่ย
ซึ่งจะรูดลำไส้
ฮะ
และนำส่วน
เอาบอกวัน ไอ้นี่สร้าง
กูก็ฉีกไก่
ซาตานเหรอ
ชีวิตลูกค้าทรู